สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง mienh Chanel นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูพิธีกรรมความเชื่อของศาสนาชนเผ่าอิ่วเมี่ยน ที่มีชื่อว่าซิบตะปุงเมียน เป็นการบูชาเจ้าที่ประจำหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้เรามาถึงสวนชุมชนนะสวนป่าชุมชน สวนศักดิ์สิทธิ์นะฮะก็คือพิธีกรรมนี้เขาห้ามผู้หญิงเข้ามาในบริเวณนี้เด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในเขาทำกันยังไง
ต่างหมู่บ้านก็ไม่
ตามไปครับ ครับนี่เป็นการทำเครื่องรางที่คนเมืองเขาเรียกว่าตาแหลวครับ เดี๋ยวเราไปฟังคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าถึงประวัติ
Mienh nyei waac gorngv ลงปลา
นะครับ
Nyei waac gorngv ลงปลา naaiv zieqv daaih nqaeqv mienv. Mbuo cipv jiex ong mbuo naetv nzorh naaiv biei bung nor gorngv jiex ong oix nyei hnangv naaic. Mbuo mienh nyei nduov wuov zong-zei heh douh daaih hnangv naaiv zoux. Duqv dinh norm laangz zoux mv zoux, mbuo yie mbuo naaiv hoc mienh zoux nyei oc, zoux daaih baac naetv nyatv jienv ndau ndiangx-zorng mbu'nzueic nyei. <laughs> Hnangv naaic nqaeqv mienv. Ziux ndiangx-zuangx huaav ndiangx-zorng nyatv jienv hnangv naaiv. Mbuo jiu-baang mienh zoux daaih heuc hnangv naaiv.
ครับ Qaqv mborqv.
นี่จามตอนนี้กว่าเห
Ziux jienv mangc.
น้ำตองบดดงน้ำตองช้ำ
Daaih haaix deix ninh naaiv,
น้ำตองแล้วช้ำตัวนี้น้ำตองแล้วน้ำตายไป
Yietc nyeic daaih ninh naaiv daaih.
ยองเหมือนเรารีบอะ
ครับขณะนี้ก็เป็นการจบพิธีในขั้นตอนสุดท้ายครับคือรับประทานร่วมกันนะครับ
เราว่า เราว่าบทแต่หลวงพ่อนะเทียบเทียบ นะ เนี่ยครบครบ
ยองสองสาม
ครับขณะนี้เป็นการจบพิธีนะครับ ครับประเพณีอิ่วเมี่ยนของเรา